ถ้าจะเป็นสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับไม่เดือดร้อนครับ
เออเรื่องคือเราแคน วันนี้ฝั่งประตูเป็นแคนอะไรครับ
เป็นแคน
ยูนิคอร์นหัวหัวเอ้ยหัวอะไรวะหัวแหลม
หัวแหลม
ฟินกับวินเนอร์
ฟินเนอร์ อะไรกับวินเนอร์นะ
ฟินกับวินเนอร์
อ๋อแล้วเอ่อ ห้ามเหียอะไรไหมฮะ
เฮ้ยเสียงเคาน์เตอร์หลังเอ
นะเนี่ย
ก็โนบาโนทอง
ระเบิดหน้าเอ
โนบาโนซองนี่เหรอ
เอจะเข้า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 
มา L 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 มาตัวนึง
ระเบิดกลางระวังกลางนะระวังกลาง
โอเคกูรู้แล้ว
ดูดูกลางให้หน่อย
ดูอยู่
ยาวมีตัวนึง
L มานะ L มา
หลังเอหลังเอจะเข้าหลังเอจะเข้า
เฮ้ยเจอ L แล้วไอ้เหี้ย
L ระเบิดสูตรอยู่
เอาระเบิดเยอะ
หลังเอจะเข้าแล้วคิดวี
ยิงแฮกเหมือนจะขึ้นหนวด ไม่โดน
ยาวตัวยาวสอง
โอเค
หลังเอจะเข้าแล้ว อยู่ตรงกล่องอ่ะตรงกล่องขวา เฮ้ยมีช่วยหน่อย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 
ปล่อยปล่อย L แล้วนะปล่อย L แล้วนะ
โยกเลยโยก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ L L ดัน L ดัน L ดัน
เอเข้าเอเข้าเอเข้า
โอเคโอเค L L ดัน L ดัน L ดัน
กลาง
ข้ามออกมาก่อนข้ามออกมาก่อน
L อยู่ตรงกล่องเขียว
L L
เฮ้ยแปดตรงไหนเนี่ย
L สามตัว L สามตัว
L ตาย
ดี
โอเคโอเค
เหลือตัวนึงเหลือตัวนึง
คุมหน้าเอไว้อย่าให้โดดมาปากผมอ่ะ
ไม่มีหรอก
ต่อยาวแล้วนะ
กลางกลางกลาง
อยู่ L อ่ะเมื่อกี้ L ตัวนึงไม่ตายตัวไม่ตัวไม่
โอ้ยเจ็บมาก สองตัวหลังเอ
เนียนอยู่ตัวนึงตาย
หลังเอหลังเอ
ตัวหลังเอหมดแล้วหมดแล้ว
เหลือสองนะพี่
เชื่อมระวังเชื่อมระวังนะต้น
มันเอ้ยระวัง
ต้นลองเชื่อม
มีตัวไปเชื่อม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 
เชื่อมตัว
เรามัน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  fuck
อ้าวเหลือตัวเดียวแล้วเหรอ
ใครแลกกลางหน่อยได้ไหม
ผมเล่นให้พี่
ได้ได้เอ้ยหนวดขอกลางได้ไหม
ได้ได้ได้
ขอแบบคมๆสักตัวเถอะ
นั่นแหละ
กระหายกระหาย
เปิดหน้า L
L ระเบิดเยอะ L ระเบิดเยอะ
คิดแล้วบอกเดี๋ยวโยกเอง
L L L
น่าจะเอไว
L มาแล้ว
L L
L L L
กลาง
โอ้ L L ขึ้นห้องไม้แล้ว
ไอ้ต้นย้ายต้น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 
ครับ
ย้ายตำแหน่งห้องไม้ห้องไม้ดักแล้วห้องไม้ดักแล้วล่างห้องไม้ดักแล้ว
หลุมหลุมหลุมตัวนึง
ล่างห้องไม้ดักแล้ว game บี game บีฟันธง game บี
เฮ้ย
สไนหลุม
ยาวสไน
สไนยาว
ตาย
หลุมตัว
อุ้ยข้างบนข้างบน
L L โดดมาแล้วโอ้โหเชิด
มาแล้ว
ไปหน้าอีกตัว
ตายแล้วตายแล้ว
หน้าห้องไม้หน้าห้องไม้ท่านขึ้นบิง
ห้องไม้เหรอ
เออ
ใช่ห้องไม้ตัวหนึ่งเหลือสองตัว
อืมห้องไม้เราลงไปข้างล่าง
ก็ที L ขึ้นไวเลย
ไอ้ต้น L ขึ้นมึงอยู่ใกล้สุดมึงต้องโยกแล้วชิบหาย
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ยินเสียงหลุมอ่ะ
ผมไม่ได้ยินผมไม่ได้ยินเสียงเมื่อกี้
ไม่ได้ยินเสียงเฮียอะไรเพื่อนบอกอยู่ใน ที เอส ลั่น ที เอส เนี่ย L ขึ้น L หลุดห้องไม้โอ้โหหลายจังหวะมากทั้ง L หลุด L ขึ้นห้องไม้
ระเบิด L อีกแล้ว
กูเล่นบีแน่เลย
เดี๋ยวเพิ่ง
เสียงเอไม่มีเลย
เซตไว้เหมือนเดิมรอไว้ท่าน
L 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 มา L มา
ไม่ใช่จะวิ่งหลุมเหรอ
มีมี L มีเฟิร์สระวังเฟิร์ส
หวย
เปิดกลางเข้ากลางเข้าในห้องแล้วตัวนึงเข้าในห้องแล้ว
ตาย
หลุมไอ้ยาว
L ห้อง L L ห้อง L ตัวนึง
อยู่ในห้องอยู่ในห้อง
โดนไปสองเม็ด
รออยู่รออยู่
L โดนโดนระเบิดทีมอะ
เสียงเอไม่มีเลยเว้ย
ระเบิด L
ยาวตาย
L เคลียร์ L
ยาวยาวยาวตัวยาว
L ยังไม่ L L อีก
L ตาย
L ไม่โดดนะ
ต้นดันหนึ่ง
ดูอยู่ดูอยู่
ไม่มีพี่ออกห้องไปแล้ว
หลังเอกูดันมาแล้ว
ยาวตัวหนึ่งยาวตัวหนึ่ง
ดันหน่อยกู
ตาย
สวยดิ
โดดหลัง
ยาวยาวมีตัว
ล็อกก็อยู่ปะตีแม็กก่อนก็ได้ตาย
โอ้ยเฮีย
หน้า L หน้า L หน้า L
L L
ยิงดิ
ตาย
L ตาย
สวย
ไปได้อยู่
กูตัดเอนะ
ท่านตัดท่านตัด
ใช่จนเกิดมันได้ไงเอาแม่งหลังเอมาเยอะหลังเอมาเยอะ
สวยท่าน
สั้นมาเลย
สวย
ระเบิด L
ตอนนายอยู่บ้านตายหนึ่ง
เอาขึ้นปะ
ยังยังยัง
L ไม่มีดัน L นะ
L หน้า L หน้า L สองตัว
เดี๋ยวเปลี่ยนมุมก่อนผมเหลือแค่แปด
ท่านระเบิด
ลงหน้าเอ
ได้
L สองตัว
หลุดหลุดไปไกล
เฮ้ยระเบิดที่อะไรลงมาวะ
ลูกลูกอมไง
ระวังกลางนะ
แตก
กูเนียนลึกนะ
L L ตัวห้อง L ตัวห้อง
L L L
L ตัว
เฮ้ยยาวมายาวมาเข้าหลุมแล้วไอ้เจมส์
กูยกเลย
หน้าไปเลย
ยาว พี่ดี
ยกกลางเลย
มาในหน้าไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นหลุมให้
นะ
เฟิร์สไปไหนหน้าเฟิร์สไปไหนหน้าไปไหนหน้าลงเขื่อนปะวะโดดลงเขื่อนเฟิร์ส
หน้าไวเปอร์หน้าไวเปอร์
ตาย
ห้องไม้ตัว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 
เฮ้ยหลังนี้
ห้องไม้ตัวห้องไม้ตัวห้องไม้ท่านห้องไม้ท่าน
ห้องไม้
L L
ห้องไม้ห้องไม้ห้องไม้ช่วยหน่อย
เหี้ย ตกใจสัตว์ตัวละครคล้าย
ไม้หน้าห้องไม้
ห้องไม้เห็นห้องไม้ไม่เห็นห้องไม้ไม่เห็น
หน้าไม้พี่
ตายแล้ว
โอเค
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันเนียนมันเนียนมันเนียนหน้าหน้าเขื่อนเรา
มันเนียน
มันโดดลงมากูพูดแล้วว่าโดดลงมา L โดดลงมากูพูดแล้วเว้ยสัสกูนึกว่าไอ้เฟิร์สรู้นะไอ้เฮียกูเห็นมึงเดินไปอย่างนั้นน่ะกูนึกว่ามึงจะไปล่ามัน
โทษโทษโทษ
มันปาระเบิดมามึงยังหลบระเบิดอยู่เลยกูคิดมึงอยู่ไอ้เหี้ยเอไว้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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตาย
ระเบิดลึกระเบิดลึก
ไปพี่เก่งพี่เก่งไปพี่เก่ง
เอามา
เอเข้าอ่ะไม่เข้าผมไปดูบี
เอามา
ระเบิดลงไอ้เหี้ย
อ้าว
ผมเจ็บมาก
สองเลยทีเดียว
เจมเจมดูยาวไหม
ฮะ
ยาวยาวยาวเจมยาว
หนวดอยู่ไหนหนวด
น้องให้กูแล้วเพิร์ด
พี่ดิมยาวอย่างนั้น
ระเบิดเชื่อมโดนระเบิดพี่เชื่อมโดนระเบิด เชื่อมโดนระเบิดนะ
หน้าต่างหน้าต่างหลังเอ
เจ็บแล้วเจ็บแล้วโดนขึ้น
โดนระเบิดอยู่เจ็บ
ไอพี่ดีมยาวอยู่ไหน
ตายแล้ว
ไม่เห็นยังไม่เห็น
อยู่อยู่หน้า L โอ้โหโดนปาด
กลางตัว
ตายกลางตาย
กลางตาย
L L L อยู่นะ
L ขึ้น L ขึ้น L ขึ้น L ขึ้นตัว L ขึ้นตัว
พี่ดีมถอย
L L ขึ้นเลยนะ
ว้า
ฝาผมโยก
L L L ตัว L
เออเออเออไอ้เฟิร์สมุม A มุม A ยังอยู่ A สองตัว
กลางตัว
ยาววิ่งวะเนี่ย
การคิดวีเสียงปืนมันคิดวี
ตัว L ล็อกยาวไว้เลย
บังเอตัว
โอ้โห
เฮ้ยมีมีเฮีย
เอสองตัวเฟิร์ส
เอควันปิดเอแล้ว
เข้าตัวหนึ่ง สอง
อยู่เคาน์เตอร์
สองสองสอง
เฮ้ย
เข้าเอแล้วคนอื่นรีบ retake มาเลยรีบวิ่งมาเลย
มายู L มาดู L แทนมาดู L แทน
กลางมีตัว
L มี L มีปะล่ะ L มีปะล่ะ
เอากลางให้เคลียร์ก่อนดิ
เข้า A แล้วตายเข้า A ตาย
มีตัวมีตัวกลางอยู่กลางอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวกูตายตรงไหน
เจมเจมลงแล้วกลาง
มีตัวนี่
ลงแล้วลงแล้ว
เช็คบันไดนะ
L
L L
L L L
L คิดคู่ L คิดคู่
L
เล่น L ไว้เล่น L ไว้เล่น L ไว้หรือกูเคลียร์เล่น L ไว้เล่น L ไว้
ต้นหลังพี่ต้นหลัง
ตายบันไดหน้าบันไดหน้าโดดลงมาโดดลงมาอยู่นี่เคลื่อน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 
อยู่ข้างล่างเหรอพี่ แถวนั้นแหละ
ข้างล่างถังขยะเขียวข้างล่างถังขยะเขียวอ่ะ
พี่ต้นไม่ต้องแมวพี่
ไม่ต้องไม่เอาไม่ต้องไม่เอาไม่ต้องไม่เอา
ไดหน้า
ต้นต้นบันไดหน้า
เวลาหมดเวลาชนะ
กูว่าแล้วมันยิงหลังกูเฮีย
มันโดดมา
มันทิ้งไว้ตัวนึงอะดิ
ไม่ไม่มันดันจากกลางอ่ะขึ้น L
กูตัดเอนะ
อ๋อ
ตัดเลย
ขึ้น L แล้วโดดบันไดหน้า
ใช่พี่
น่าจะเห็นทันอ่ะ
เอาตาย
ท่านช่างเจ็บคม
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรียบร้อย
แฮกมาเฮีย
ปิดมุมไหมเฟิร์สปิดมุมไหมแล้วมันออกมาพี่ยิงให้กลาง
โอ้โหโดนกระไดยิงแฮกเหลือหกฟาก
เข้า L เข้า L เข้า L
กูเปลี่ยนตำแหน่งนะ
โอ้ L L ตายสวย
L L เอตัวนึง
กลางตัวกลางตัว
โอ้ยโดนเหมือนไม่
L ตาย
เจ็บอยู่เจ็บอยู่สองนัดอ่ะ
ระเบิดไอ้ระเบิดปิดแล้วระเบิดปิดเอแล้ว
ใน A ตัวใน A ตัวเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ A ตัว
เจ็บแล้ว
จะโคตรโคตร
ตอนในตัวนึงอ่ะตอนในเคาน์เตอร์ A
อุ้ยพี่
ระเบิดหน้า ระเบิดหน้า A
อยู่บ้าน
กลางกลางระวังกลาง
L สองตัว L สองตัว
ดูดูดูพี่ดูกลางให้ดูกลางแล้วดูกลางแล้ว
พันกิโล L สองตัวนะมือคิดสองตัวด้วย
อืมสไนประตูหลัง
ขึ้นแล้ว
เข้ามาแล้ว
เข้าลึกตัวหนึ่งเจ็บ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 ลึกเจ็บอยู่ลึกเจ็บอยู่
โอ้โหมันได้
เขื่อนนะเขื่อน
เดี๋ยวเล่นเอง
ตายปะมันอุ้ยสไนไม่ตาย
ตาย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 
ในเอ
เขื่อนตาย
เข้าไปเลยพี่เก่งหน้าหน้านั่นแหละ
ไป
ลึกเอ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 
Bomb defused.
เอ
ว้าตากูบุกมาแล้ว
ขอลงไปจิบน้ำแป๊บหนึ่งบอกมันด้วย
เออเออเออ
ไว้ไลเนอร์แฮกหัวกูซะ
เริ่มเริ่มหนุกนิดนิดแล้วเออเออเริ่มหนุกนิดนิด
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังเลยใครเป็นแชมป์วะเยอรมันวะปีนี้
เออเยอรมันอยู่แล้วเนี่ยแล้วมันก็แล้วแต่เบื้องบนด้วยว่าจะสั่งให้ใครเป็น
เออเออถ้าเยอรมันเป็นแชมป์เราจะใส่หน้ากากเยอรมันไว้
มันมีคน
เยอรมันอาจจะล้มมวยก็ได้พี่
มันมีคนวงการอยู่เฮีย
เออ มันดูแม่งแม่งว่ะมันดูแบบมันเข้าแบบลื่นเลย
มึงดูเวลดิเฮียหลุดมาได้ยังไงสัตว์
ตอนแรกเชียร์เจนแม่งอะเจนกูไปเลยสัตว์
อินาซุมะอีเลเว่น
ตัวตำนานเฮียเตะบอลแตกไอ้สัตว์
คนเฮียกระโดดตีลังกาเตะมีมังกรออกมาด้วย
แต่นี้เจอฮัตเทวะไอ้สัตว์
ที่มันชนะได้ไอ้เฮียมังกรแดกแดกไอ้เนี่ยนายประตูเข้าไปไอ้สัตว์
เฮียเฮียเจมส์เคยดูด้วย
เฮ้ยแล้วมึงแค่ไปเนยเดี๋ยวกูยังไม่กดตีอ่ะ
นี่รีบเนาะ
รีบรีบรีบหัวร้อนหัวร้อนหัวร้อน
รอบที่แล้วไอ้วินเนอร์มันเอ๋อเว้ยมันหลบอยู่ตรงไอ้ตรงทางขึ้นไอ้น่ะ L อะไอ้มันกลับกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่งั้นเว้ยมันเหมือนค้างอะ
ตอนนี้ดูแต่แต่วันพีซพี่เฟิร์ส
เออกูก็ดู
ใช่ใช่พี่
ใช่ใช่เออกูรู้แล้วเฮียกูเฮียอะไรกดเลยต้นพี่เก่ง
นอนนอนติงตองหมดเลยพี่มีแต่วันพีซไม่ติงตอง
วันพีซกำลังมันตอนนี้ใครไอ้บิ๊กมัมไม่ตัดมึงกว้านมั้งอ่ะด้วย
ไม่ดู
เตอร์นี่ฮันเตอร์กำลังมัน
อะไรนะพี่
ฮันเตอร์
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 อันนี้กำลังมันพี่
กี่รอบแล้วพี่พี่จบอ่านเออพี่ดูจบกี่รอบแล้ว
พี่ต้นเอ้ยพี่เก่งพี่เก่งพี่เก่ง
ฮะ
โดเรมอนน่ะมาถึงมันจะฆ่าคนนั้นแล้วเว้ย
ฮะ
ฮะ
หนักเลยโดเรมอน
แต่เซรามูนมันดันมาช่วยช่วยคนนั้นก่อน
อ๋อ
มีหน้ากากแอคชั่นไหมตัด
เปิดกลางให้พี่
ฟอกฟอกหน้าเอละปาระเบิดหน้าเอฟอกหน้าเอ
โอ้ยกลาง
โอ้กลาง
โอ้
เฮ้ยระเบิดสวน
มันเห็นพอดี
โอ้โหดูมันยิงดูมันยิง
เสียงเหมือน L ดั
หน้าเอตัว
ไหน
ที่วางไม่เห็น
หน้าเอตัว
เดี๋ยว
หน้าเอโดนระเบิด
เดี๋ยว
เดี๋ยวเข้าเอง
หน้าเออะ
กูส่องให้กูส่องให้
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ที่วาง
หน้าเอประตู
หน้าที่วางตัว
กล่องเขียวหน้าหน้าที่วาง
โอ้ยเฮียหน้าที่วางหน้าที่วางหน้าที่วางเอาหน่อยหน้าที่วางเอาหน่อยกูเจ็บ
หน้าที่วางตายแล้ว
ไม่เห็นไม่เห็น
ตายแล้วตายแล้วไปดูหลัง
แม่
เชื่อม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 ตาย
เหลือเจ็ดเจ็ดแค่
ต้นหันมาเลยต้น
โอ้ยลาก่อน
ไปลองดูหลังไว้ด้วยดูหลังไว้ด้วยหน้าเอหน้าเอ
เชื่อม
เอเข้า
บ้าน
ตายตายเอตายให้เอตายตัวท้ายที่ไหน
ใครวางระเบิด
ตู้ตู้ไฟตู้ไฟเอ้ยไม่ตู้ตู้โทรศัพท์ตาย
เก่งสงสารพี่เถอะพี่หลบระเบิดมันไม่ไหวแล้วนะ
พี่พี่หลบระเบิด
L ตันโอ้ยเฮียวงรุดไอ้สัส
ฟองน้ำไหม
ตาย
ตายโดนระเบิดเจ็บมาก
ที่วางตัว
วิ่งไปได้แล้ววิ่งไปได้
หน้าเอโดนระเบิด
ที่วางไปแล้ว
ระวังระเบิด L เยอะไอ้ต้นตายไอ้สัตว์บอกให้ระวังไอ้เฮียระเบิดมาแล้วมึงไม่หลบอีก
ผมไม่รู้จะหลบตรงไหนแล้วพี่สามลูกอะข้างหน้าข้างหลัง
มันก็วิ่งเข้าห้องมากูยังหลบทันเลยสัส
หนวดข้างหลังข้างหลังกูหนวด
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอเอเข้าก่อน
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
เคาน์เตอร์ไม่มีอยู่แล้ว
มีเปล่า
ตรงจุดวางตรงจุดวาง
มีมีมีหน้าห้องไม้มุดไปแล้วมุดไปแล้วเผาล้ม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 
เสาล้มวิ่งมาเสาล้มแล้ววิ่งมาเสาล้ม
เอ๊ะก็
หน้าเอ
หน้าเอนะ
ห้องไม้
ห้องไม้ห้องไม้
เจ็บเจ็บเออตาย
ห้องไม้เฮ้ย
ไอเจมไอเจมเหลือยี่สิบแปดนะพี่
ลาก่อนอยู่ห้องไม้ครับ
เฮ้ยกูหันขวานะมึงหันซ้าย
ดิมระวังนะบนห้องไม้ดิม
ลาก่อน
ระเบิดระเบิด
โอ้ไม่ตาย L
ได้หน้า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 ทนายได้หน้าทนายเฟิร์สได้หน้าตัวได้หน้าทนาย
ดิมถอยดิมถอยก่อน
กลางกลางกลาง
ทนายตายทนายตายแล้วเหลือตัวนั้นอะเขื่อนอะ
ตัวเดียวตัวเดียว
อ่าซาชิมิมัน
มันไปยาวเปล่า
อยู่หน้ามันเจม
อยู่หน้าเขื่อนนะ
ไอ้เหี้ยพันกิโลมึงยิงไม่โดนเลยสัส
อยู่ที่วางบี
ไม่ต้องล่านะขอร้อง
จะเข้าห้องไม้
ห้องไม้
แล้ว
ชนะเลี้ยว
เออพี่เก่งพี่เก่งหลังพี่เก่งหลัง
ดีมาแล้ว
ยิงยิงคิดไม่เป็นพี่แต่พยายามเล่นนะเพื่อจะเปิด
เพื่อจะเปิด
ไม่จำเป็นเอาก็เปิดได้ใช่ไหม
เจะป๊อตเหมือนแมว
เล่นอันที่ถนัดก็ได้สั
แมวตุ๊ด
แมวตุ๊ด
เฮ้ยแมวตุ๊ดไม่อยู่
แอลดัน
เฮ้ยเหี้ยระเบิด
หลังเอดันหลังเอดันนวด
แอลดัน
แอลดัน
หลังเอ
ระเบิดอีกลูกแอล
หลังเออยู่ทางซ้ายหลังเออยู่ทางซ้าย
ผมฟอกห้องไม้
โยก
หลังเออยู่ทางซ้ายอ่ะ
เจ้าอ่ะจะโยก
เรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฟอก
ทางเคลียร์แล้ว
แป๊บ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 ข้างซ้าย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นไม่มี
ไปแล้วไปแล้ว
มองไม่เห็นอะไรเลยรอก่อน
เคาน์เตอร์ไม่มี
คาแต่หมก
เนี่ยลงแล้วพี่
กลางมีเปล่า
กลางไม่เจอ
ลึกไม่มี
ผมผมจะวิ่งไปยิงกลาง
เอาไอ้เหี้ยโอ้โหตกใจพี่เก่ง
ยาว
แอล
ไม้
มันก็ยังจะ
เข้าไปเช็คเข้าไปล่อตีนให้ก่อนไง
อยู่กองเขียวอยู่กองเขียว
อย่าเข้าที่วางก่อนนะอย่าเข้าที่วางก่อนนะ
ต้นต้นต้น
ไฟอ่ะ
เดี๋ยวเราจะโยก
พี่
ระเบิดควันมาพี่
กองเขียวโดนเออจะเข้าไปดู
เฮ้ยหน้าเอหน้าเอเยอะระวัง
ตีไฟไม่เห็นตีไฟไม่เห็น
ห้อง L ออกไอ้ห้องไม้ออกพี่สองตัว
เฮ้ยเข้ามาแล้ว
หน้าเอหน้าเอเข้ามาแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งฟอก
เจมเจมใจเย็นเจม
ที่วางตายที่วางตาย
L ตายหนึ่ง L ตายหนึ่ง L ตายหนึ่ง
ตู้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 น้ำตู้น้ำอ้าว
ตั้งนานมันไม่กด
พี่เอ้ยแม็กหมด
ไอ้เฟิร์สอยู่ไหนวะทางนี้เหรอ
ตายตาย
โอ้ยหนวดใจมาก
ห้องไม้เหรอ
หมดพอดีเลยหนวดเลย
ผมยิงมั่ว
ในห้องไม้
ห้องไม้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 
เออ
sniper sniper
เทออกเลยเทออกเลย
ที่วาง
โอ้ยสะดุ้งเลยสัตว์ห้องไม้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 
ห้องไม้
โอ้โหแม่งเออ
ผมไปเลยไปแล้ว
อยากเคาะหัวแม่งเลยจริงอ่ะ
ตายอุ้ยอยู่ที่วางตัวหนึ่ง
ที่วางไหนพี่
กลางตัว
ที่วางบีที่วางบี
กลางกลางวิ่งไปบ้าน
ไปสไกล
เอมาหน้าเอ
ไว้เฟิร์สดูบ้านหน่อย
บินเนอร์รีเลยวะ
เข้าที่วางแล้วบอกด้วยนะพี่ดิม
จ้ะ
มันต้องเซอร์ไพรส์ไว้มึงนะ
ให้มันกลับมากลางวะ
หน้าเอปะหน้าเอมา
มันเขียว
มาแล้วมาแล้ว
หน้าเอมาแล้ว
โอ๊ะ
เดี๋ยวเท่าไหร่
เออดีมึงวิ่งไปชนลูกปืนเขาทำไมวะ
เนี่ยกูไม่รู้มันจะยิงทะลุประตูมา
กำลังก้มเลยดีเหมือนกำลังวิ่งไปเหลาเลยเมื่อกี้จิตใจนี่
พี่เฟิร์สแต่กูได้
เหลาอย่างเดียวครับจังหวะนี้
L ดันอีกแล้ว เอาให้ตายนะ
ขึ้นอัดกระสุนอย่างเดียวเลย
อย่าถอยอย่าถอยไป L นะ
ดี
สองลูก
L เจ็บโคตรพี่
คุ้มเลยคุ้มแล้วคุ้มแล้วพอพอพอ
เข้าเลยท่านเข้าเลย
ฟอกแล้วฟอกแล้ว
จัดมาดิจะไปจี้
เอาระเบิดหน้าเอแล้ว
ห้องไม้ด้วยนะ
โอ้ยหลังด้านหลังด้านหลังด้าน L โอ้โห my god
คนเดียวพอคนเดียวพอ
เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่
ดูอยู่ดูอยู่
เดี๋ยวกูไปช่วยดีกว่า ช่วยจากบ้านดูจากบ้านให้
เชื่อมตาย
เอตัวหน้าเอตัว
พี่ดิมดูบ้านเลยก็ได้
เจ็บตายแล้ว
เอ้ยกดกูอีก
วางเลยได้ไหม
วางไม่ได้วาง
สีไฟ
กลางเชื่อมเชื่อมกลางกลาง
สวย
อ้าวหมดไอ้เหี้ย มาทำไมเนี่ย
แหมมีโยนเหนียวไก่ไอสัตว์
เออเราไม่ทำบีกันบ้างเลย
ส่งส่งขึ้นยาวหน่อย
ตัดบีตัด
L ตัดอีกแล้ว
เราตัดช่วยหน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึงป๋าผมปาระเบิดไอ้นี่ห้องไม้อยู่ห้องไม้อยู่ครบแล้วพี่
อยู่ไหนอะ
L ตัดยังอยู่อยู่อยู่
ทางขวาไม่มีเฟิร์ส
แล้วแต่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ห้องไม้ตาย
มันถอยไปละมันถอยไปละมันถอยไปละ
เป็ดพันกิโลแล้ว
สองสี่ตัวนึง
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยไหนหน้าไหนหน้าไหนหน้า ยิงมันยิงมันยิงมันเดี๋ยวผมขึ้นให้
โอ้ยหลังเอตัว
ต้นหลัง
อยู่เอตัวอยู่เอตัวอยู่เอตัวนึง
ตัวสุดท้ายต้องชาชิมินะ
L L L L
ตัวนี้ตัว
บึ้ม
กลาง
โอ้ยเอ้ย
กลางกลาง
กลาง
เอา L
กลางกับ L
กลางกลางกลาง
ต้นยวัด
เออให้มันได้อย่างนี้เซ่
หน้าหลุดแล้วหน้าหลุดแล้วเจ็บด้วย
ห้องไม้ L
L ขึ้นขึ้น L ขึ้น L ขึ้น
พูดไปแล้วไหม
ไปแล้วพี่
ขอโทษเลย
L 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 L
ยิงดีว่ะ
เออ
ไม่มีใครถ่ายสกอร์รอบเมื่อกี้ไว้ป่ะ
ไม่
คิดว่ายิงไปเป็นสิบกว่าตัว
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
แย่แย่
โอ้ my god โอเค เจอกันคลิปหน้า
เวลหกอ่ะ
บาย
ตาย
บี จี บี บี